สวัสดีครับ สวัสดี ท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้เรามาดูไผ่นะครับ ไผ่คดนะครับ ไผ่คด คำว่าไผ่คดคือไผ่ไม่ตรงนะครับ เอาตรงๆนะครับ ไผ่คดคือไผ่ไม่ตรงนะครับ นี่เรามาดูนะครับ ตอนนี้ เราได้ทำพิธีแล้วครับ ขอแม่ แม่เครือเกี้ยวแม่เครือก้อมนะครับ นี่เลื่อยของเรานะครับ เราจะมาตัดนะครับ ของดีหายากนะครับ ของดีหายากนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ เอาไปไหนแล้วครับ ไปไหนแล้ว เพิ่มไฟดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้เรามามืดแล้วครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ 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 ตาตรงกันไหมครับ ดูนะครับนี่ ไผ่คดนะครับ ไผ่คด ของทนสิทธิ์ครับของทนสิทธิ์ คำว่าไผ่คดคือความหมายนะครับ คือไผ่ไม่ตรงนะครับ นี่ อันนี้ดูดีๆนะครับ นี่ท่านที่ผู้ ผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ไผ่คดนะครับ ไผ่ตรงเป็นแบบไหน นี่ครับ นี่ตรง นี่เห็นไหมครับ นี่คด นี่ตรงครับ นี่ไผ่ตรงนะครับ ชัดเจนไหมครับ นี่ไผ่ตรงนะครับ นี่ ไผ่คดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะตัดเอาไผ่คดนะครับ คือไผ่ตรงนี้นะครับ โอเคติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราเปิดออกมาดูให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะหักกิ่งนี้ดู นี่นะครับ ดูนะครับ ไผ่กิ่งนี้นะครับ ดูภาพข้างนอกนะครับมันไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ แค่มันมีของดีทำให้มัน วนลงมาแล้วก็วนขึ้นไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครหาได้อย่างนี้นะครับ แสดงว่าบ้านของท่านมีครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งเคยเจอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการเห็นอะไรที่มันอยู่ในป่านะครับ อยู่ในเมืองไม่เห็นนะครับ ต้องก็มาที่กอไผ่นะครับ ถึงจะเห็น กับ YouTube ของเราครับ เห็นแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ นี่นะครับ เราทำพิธีแล้วนะครับ ทำพิธีแล้วนะครับ เราจะเริ่มตัดแล้วนะครับ เริ่มตัดแล้วนะครับ เอาตรงนี้เลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ขาดแล้วครับ ขาดแล้ว ขาดแล้วครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ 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 คดไหมครับ คดไหมครับ ไผ่คดคือไผ่ไม่ตรงนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ